ครับสวัสดีพี่น้องครับมื้อนี้ ผมจะ พาพี่น้องมาเบิ่งคอกหมูบ้านๆที่ลูกหลานเขาเลี้ยงไว้ครับผมได้มาเบิ่งแล้วก็มาซื้อหมูนำเพิ่นอยู่สองตัวครับสิได้เอาไปส่งลูกค้าครับ นี่ครับ แม่นี่ท้อง มันแดดแน่น้อยมันอาจจะบ่ชัด ท้องได้เดือนหนึ่งครับ นี่พ่อพันธุ์ พ่อพันธุ์นี่ได้ปีกว่าแล้วครับเหมยปลาครับเนี่ย แต่พุทธนี่จะเป็น หนุ่มประจำคอก คือตัวนั้นผมจะไปส่งลูกค้าครับหมูหลานครับ มาซื้อนำเพิ่น โอ้พี่น้องอยู่ผลอีกตัวหนึ่งผลคอกผลครับ นี่แหละ บ้านๆครับ ยามเช้าอากาศมันจะเย็นจะหนาวแหน่จักหน่อย นี่พี่น้อง อากาศมันจะหนาว นี่ครับ นี่ตัวหนึ่งครับผมจะได้ไปส่งครับ เป็นหมูลูกหลานคือกันครับเนี่ย มาเยี่ยม คอกเพิ่นฟาร์มเพิ่นผมก็เลยเห็นผมขอซื้อนำเพิ่นสองแม่ ผมว่าจะไปส่งลูกค้าครับให้ลูกค้าเพิ่นเอาไปเลี้ยง ขยายพันธุ์ต่อไปครับพี่น้อง คือจังมันงามอยู่ผมก็ว่าจะเอาไปแบ่งปันลูกค้าไปเลี้ยงครับผม คือสิงามอยู่ ลูกเพิ่นก็งามอยู่ นี่แหละครับประมาณนี้แหละครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้อง มีหยังดีๆผมจะรีวิวให้เบิ่งใหม่เด้อ อย่าลืมฝากติดตามเด้อพี่น้องช่องสายชลคนเลี้ยงหมูครับ ขอบคุณครับ